สวัสดีค่ะ รู้หรือไม่ว่า อาหารสมัยใหม่ที่คิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วอาหารแบบดั้งเดิมจะช่วยให้สุขภาพดี และน้ำหนักลงได้อย่างไร ในอดีต ผู้คนเคยได้รับสารอาหารครบถ้วนจากอาหารธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีหรืออาหารสำเร็จรูป อาหารแบบดั้งเดิม เน้นที่อาหารสดจากธรรมชาติ เช่นผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืชเต็มเมล็ด และเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ การศึกษาพบว่าผู้ที่รับประทานอาหารแบบนี้มีแนวโน้มที่จะมีระดับสุขภาพที่ดีกว่าค่ะ สถิติแสดงว่าการลดการบริโภคอาหารแปรรูป สามารถลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังได้มากถึงร้อยละ สามสิบ เลยทีเดียวค่ะ นักวิจัยจากองค์การอนามัยโลกสนับสนุนให้ผู้คนหันมาบริโภคอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้น เนื่องจากอาหารเหล่านี้เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น และมีแคลอรี่ต่ำ ไม่เพียงแต่สุขภาพที่ดีขึ้น แต่การหันมาทานอาหารแบบดั้งเดิม ยังสามารถควบคุมน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนค่ะ ลองสังเกตการทานอาหารในชีวิตประจำวัน วันนี้ลองเปลี่ยนมื้อของคุณให้เป็นธรรมชาติสักหนึ่งมื้อนะคะ เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ